สวัสดีค่ะ มาพบกันใน unit ที่ 4 ค่ะ Unit 4 นั่นเองนะคะ เป็นการทบทวนใน unit ที่ 3 หรือบทที่ 3 นะคะ เป็นการทบทวน เป็นการเขียนกลับเป็นภาษาอังกฤษแล้วค่ะในบทที่ 3 เนี่ยเราจะเขียนก็อ่านบทออก Phonics Sound ใช่ไหมคะ ในบทนี้เราก็จะมาทวนนะคะ Phonics Sound พร้อมกับเขียนคำศัพท์นะคะ เขียนคำศัพท์ที่ผสมด้วยสระ ar ee er ir แล้วก็ ur กันนะคะ เพื่อที่ไม่เสียเวลาค่ะ เรามาออกเสียง Phonics Sound และเทียบเสียงนะคะ สระเป็นภาษาอังกฤษกัน เด็กๆเริ่มที่เสียงแอะนะคะ เราท่องว่า a แอะสระแอแบบนี้นะคะ e เอสระเอ เด็กๆก็ท่องไปตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เขียนทับลงไปเลย เริ่มเลยนะคะ a แอะสระแอ e เอสระเอ I e สระอี O อสระอ U อะไม้หันอากาศหรือสระอะนั่นเองนะคะ หรือสระอะนั่น ต่อไปค่ะ R ก็คือ A R R สระ R รอเรือการันนะคะ ต่อไปค่ะ E E สระ E นะคะ E R I R แล้วก็ U R เออก็คือสระเออนั่นเองค่ะ สระเออเด็กๆจะเขียนเป็นสองแบบก็ได้นะคะ แบบที่เจอตัวสะกดจะออ่างจะแปลงร่างไปเป็นสระอีนะคะ ก็ได้นะคะ เขียนไปเลย โอเค ขอท่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ A แอสระแอ E เอสระเอ I E สระอี O อสระอ U อะสระอะหรือไม้หันอากาศ A R R สระอารอเรือการัน E E สระอี E R I R U R เออเสียงสระเออนะคะ มาค่ะ ทวนเสียง phonics sound นะคะของทั้งสระแล้วก็พยัญชนะอีกครั้งหนึ่งค่ะ A แอสระแอ B B บใบไม้ C K S ใช่ไหมคะ C K คอควายซอโซ่ D D ดอเด็ก E A สระเอ ท่องแบบนี้เลยนะคะ F ฟอฟัน G K กอไก่จอจาน H ฮอนกฮูก I E สระอี J เจจอจาน K K คอควาย L ลอลิง M มอม้า N นอหนู O อสระอ พอพาน Q ขคอควายวอแหวน R รอเรือ S ซอโซ่ T ทททหาร U อะสระอะหรือไม้หันอากาศ V V วอแหวนฟอฟัน W W วอแหวน X กอไก่ซอโซ่การัน Y ยอยักษ์ Z Z ซอโซ่ ง่ายมากใช่ไหมคะ เด็กๆหลายคนคงจำได้แล้วเพราะผ่านมา 3 unit แล้วนะคะ อันนี้คือ unit ที่ 4 การทวนเสียงและเขียนกลับเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ส่วนในหน้าที่ 8 นะคะครูปอนขอไม่ออกเสียงแล้วนะ ให้เด็กไปฝึกออกเสียงกันนะคะ โอเค มาทวนกันที่สระ AR ค่ะ หน้านี้จะทบทวนสระ AR นะคะ ก็คือสระ R รอเรือกรันนั่นเองนะคะคำอ่านมาให้ค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างค่ะคำว่า car ที่แปลว่ารถยนต์นะคะคำอ่านมาให้ car นักเรียนก็เขียน k r car เลยนะคะ สะกดออกมาเลยนะคะ ต่อไปค่ะคำที่หนึ่งค่ะ แปลว่าบัตรหรือไพ่ใช่ไหมคะมีคำอ่านมาให้เหมือนกันค่ะ k r d card ใช่ไหมคะ เสียง k ตัว c ค่ะ k เสียง ar ค่ะ r สระอาเรือกรันคือ ar นะคะ เสียง d ดอเด็กนะคะ เสียง d นะคะคำนี้อ่านว่า card ต่อไปค่ะคำที่สองค่ะ แปลว่ามืดนั่นเองนะคะ D R K dark D ดอเด็กเป็นตัว D ใช่ไหมคะ R สระอาเรือกรันคือ AR ใช่ไหมคะ แล้วเสียงเคค่ะ เคเป็นคอควายสีโอ้นะคะครูปอนจะแทนด้วยตัว K นะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตนะ ขอย้อนกลับมานิดนึง โอเคไหมคะ เสียงเคที่เป็นคอควายสีเขียวปอนใช้แทนตัว K นะคะกลับมาที่คำที่สองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสียงเคคำนี้เป็นตัว K คำนี้อ่านว่า D R K dark dark ต่อไปค่ะคำที่สาม K R T cart cart รถเข็นนะคะคำที่สี่ค่ะ F R M อ่านว่า farm ครั้งค่ะ F R M farm ต่อมาค่ะคำที่ห้า F R far คำที่หกค่ะ P R K park เจอตัวคอควายเขียวอีกแล้วนะคะ เสียงเคสีเขียวคือตัว K นะคะ park มาค่ะคำที่เจ็ด B R N barn ครั้งค่ะ B R N barn คำที่แปดค่ะ B R bar มาค่ะคำที่เก้าค่ะ เสียงเฮค่ะตัว H นะคะ H R D hard ทีค่ะ H R D hard เด็กเก่งมากเลย ไปคำที่10กันแล้วนะคะ เด็กๆค่ะตามทันกันใช่ไหมคะมาเขียนคำศัพท์คำที่10กันค่ะ Y R N yarn คำที่ 11 ค่ะ J R jar ควรออกเสียง J นะคะ J จอจานเป็นตัว J ใช่ไหมคะ J R jar นะคะใช่ค่ะคำที่ 12 ค่ะ B R K bark คำที่ 13 ค่ะ Y R D yard คำที่ 14 ค่ะ เสียงอไม่มีอนะคะมีเสียงอเหมือนกันแต่ว่ามันอ่าน r อ่านแบบนี้นะคะ art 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 เหมือนมีออ่างเหมือนมีออ่างซ่อนอยู่เหมือนมีออ่างซ่อนอยู่แล้วคือตัวนี้นะคะหรือสระ r นั่นเองค่ะสระ r นะคะ ar มันก็คือสระ r แบบนี้นั่นเองใช่ไหมคะแล้วบวกด้วยตัวสะกดเธอเข้าไปเสียงเธอใช่ไหมคะโอเคเสียง r อันนี้นะคะ ar art art นะคะ art art ตามทันกันนะคะโอเคต่อมาค่ะหน้า 42 แล้วค่ะหน้า 42 เป็นการทบทวนสระ ee แน่เลยเห็นไหมคะคำว่า c นะคะ e e ออกเสียง e นะคะหรือสระ e นั่นเองโอเค c c e c ไปค่ะคำที่สองนะคะ b e b แปลว่าผึ้งนะคะนักเรียนควรจะท่องศัพท์ด้วยนะคะเวลาไปเนาะต่อมาค่ะ e l hill hill ต่อไปค่ะ P E L peel ต่อมานะคะคำที่ 5 นะคะ J E B jeep แปลว่ารถจิ๊บนั่นเองนะคะถัดมาค่ะคำที่ 6 ค่ะ N E D need ต่อไปค่ะ 7 ค่ะ B E B beef ต่อไปค่ะคำที่ 8 นะคะ M E T meat คำที่ 9 แล้วค่ะ D E P deep ที่ 10 ค่ะ L E P leek แปลว่าต้นหอมนะคะ ปอนขอฝากเด็กๆทุกคนนะคะเอาไปฝึกท่องกันก่อนนะคะ วันนี้ทบทวนนะคะ เสียง phonics sound นะคะ พร้อมกับสระ AR และก็สระ EE นะคะ วันนี้ขอฝากเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ